الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ikhwan musallin musalliyat yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, fi bidayati hadzal usbu' usbu' istinaf ad-dirasa atau bidayat ad-dirasah li hadzal fasl al-awwal, nahnu bada'na walillahi alhamd wa bismillahil azim, darasna wa qara'na wa katabna wa fakkarna وحاولنا أن ننصف بما علمنا، بما علمنا الله من علوم نافعة، ابتداء من امتثال أمر الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله سبحانه وتعالى أمرنا في بداية البدء هو القراءة الصحيحة النافعة الواصلة إلى الحق الذي نعتز به ونتبعه ونلتزم أنفسنا بالحق فقط لا بالباطل. เราได้เริ่มเรียนอาทิตย์นี้ โดยการได้เริ่มเรียนฟังอาจารย์พูด และก็ได้อ่านด้วยตัวเองได้คิดได้เขียน ได้เข้าใจต่างๆนานาและก็พยายามที่จะมา ละลายพฤติกรรมที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวเราสร้างชีวิตใหม่ เพราะชีวิตเก่าๆอาจจะยังไม่ถูกต้องตามความต้องการของผู้สร้างเราคืออัลลอฮ์ จากตัวเราซึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى การอ่านที่ถูกต้องที่ทะลุให้ถึงกับแก่นแท้ของความจริง คือต้องอ่านตามคำสั่งของอัลลอฮ์ ในโองการแรกอายัดแรกที่ได้บันดาลลงมาอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก อ่านด้วยสติปัญญาและก็ด้วยวิญญาณ อิกเราะนั่นคือสติปัญญา บิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักบิสมิร็อบบิกนั่นคือด้วยวิญญาณ ถ้าอ่าน บิลอักลีฟะกัตลายันฟะฮาซัลกิราอะห์ ลาบุดอันนักเราะบิลวะฮยนักเราะ บิอิชบิลอีมาน อันนุมินะبأن الله خالقنا بأن الله خالقنا ฮาดิลกิรออะตุนนาฟิอะห์การอ่านที่ถูกต้อง คือการอ่านด้วยสติปัญญาและจะใช้วิญญาณที่ถูกต้องว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สอนเราให้ความรู้กับเรา ถ้าอ่านที่ปลอดจากความรู้สึกอย่างนี้อ่านนั้นไม่ทะลุกับถึงแก่นแท้ที่แท้จริงจะอ่านอะไรก็แล้วแต่อ่านที่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสืออย่างเดียว บางทีก็เราต้องอ่านตัวเราเอง อ่านอาจารย์อ่าน โลกทั้งโลกนี่อ่านหนังสืออ่านกุรอานอ่านหะดีษ อ่านตำรา อ่านสังคมอ่านประเทศชาติที่วุ่นวาย อ่านโลกที่กำลังอยู่ใน ร้อนระอุเดี๋ยวนี้ต้องอ่านให้หมดนั่นคือการอ่านชีวิตถ้าใครมีชีวิตต้องไม่ปลอดจากการอ่านทุกวันต้องอ่านดูอะไรต้องอ่าน อ่านคืออะไรครับคือทะลุถึงแก่นแท้ อ่านเพื่อจะรู้ว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราเราต้องเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ด้วยดีนั่นคือ อ่านที่ได้รับประโยชน์ อ่านที่รับประโยชน์วะมาคลักตุลจินวะมาคลักนัสสมาวาติวัลอัรฎ อิลลาบิลฮักกิบิลฮักกิตรงนี้คือเพื่อจะรู้ว่าใครสร้างโลกนี้ และก็เราจะอยู่อย่างไรกับผู้สร้างเราและผู้สร้างโลกนั่นคือบิลฮักกี นะต้องอ่านกับวิญญาณถ้าไม่มีวิญญาณไม่มีบิสมิลลาห์อ่านไม่มีประโยชน์ พวกเราจะเริ่มเรียนในห้องเรียนจะเปิดตำราอะไรสักเล่มหนึ่งขอให้เปิดด้วยบิสมิลลาห์ถึงจะถูกต้องการอ่านของเราไม่นั้นการอ่านของเรามันซับซ้อนกันโดยไม่ได้เกิดสร้างประโยชน์อะไรกับตัวเอง แม้จะได้ประกาศนียบัตรสูงๆจะได้ดีกรีในเชิงวิชาการเป็นปริญญานู้นปริญญานี้ นะอาจารย์ศาสตราจารย์แต่ว่าคงไม่มีอะไรประโยชน์กับตัวเองเพราะการอ่านของเราไม่ถูกตามบัญชาของอัลลอฮ์ ซึ่งเป็นอายัดแรก ตรงนี้ถูกมันจะถูกไปทั้งหมดถ้าตรงนี้มันผิดมันก็จะกลายเป็นความผิดหมดเลย การอ่านผิด มันก็ อะไรนะ ที่ feedback มากลับมาสู่เรามันก็ผิด ผลที่การอ่านก็มันก็ผิดเพราะวิธีการผิดวิธีการ ใช้สมองอย่างเดียวใช้สติอย่างเดียวไม่ได้ใช้วิญญาณ วิญญาณที่ผิดก็ไม่ได้ต้องวิญญาณที่ว่าบิสมิลลาห์บิสมิรับบิก อิกเราะบิสมิรับบิก รับบิกเป็นยังไงฮะอัลลซีคอลัก ก็เชิญวิชาการอายะที่สองวิชาการเรียบร้อย คอลักัลอินซานะมินอาลักนี่วิชาการล้วนๆเลยครับ นี่คือการอ่านครับการอ่านนี่สำคัญอ่านโดยจิตวิญญาณ อ่านโดยสติปัญญา อ่านทุกอย่างไม่ใช่อ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ใช่อยู่กับตำราอย่างเดียวถ้าเราอยู่กับตำราอย่างเดียวเราก็จะเป็น เขาเรียกว่านักตำราอีกแล้ว ไม่ใช่นักศึกษานักศึกษาต้องศึกษาทุกอย่าง เราออกจากบ้านอยู่ในบ้านต้องอ่านกันทุกอ่านกลางวันอ่านกลางคืนอ่านวิถีชีวิตทุกอย่างต้องอ่านนั่นคืออิกเราะห์ครับขอฝากอิกเราะห์ให้วันนี้ให้ถูกต้องแล้วก็ เลื่อมใสในชีวิตของเราว่าอันนี้กุญแจแห่งความ สำเร็จของเราถ้าไม่มีอิกเราะห์ดูอะไรไม่ทะลุ ไม่พยายามที่จะอ่านมันก็ไม่เกิดประโยชน์เราวิ่งไปวิ่งมาการเคลื่อนไหวกลางคืนมาเป็นกลางวันกลางวันมาเป็นกลางคืนไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับเราซึ่งเรื่องนี้ใหญ่มากใครทำได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่สร้างแหละกลางวันจะมาได้อย่างไร หลังจากกลางคืนเมื่อคืนมืดมนเดี๋ยวนี้ก็สว่าง อันนี้เรื่องใหญ่แต่ว่าเราสำหรับเราที่ไม่อ่านก็ไม่ได้ใหญ่อะไร ผ่านกันทุกวันทุกวันไม่ได้รู้สึกยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเราไม่มีการอ่าน อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีไม่มี ถ้าใครนะมารักษามาตอบน้อมรับ บัญชาของอัลลอฮ์ในอายัดแรกนี้รู้สึกว่าเขาจะ เริ่มต้นชีวิตเขาด้วยดี ถ้าไม่อย่างนั้นยังไม่เริ่มต้นชีวิตอย่างดีแม้จะมีอะไรในโลกนี้มากมาย ก็นัสอัลลอฮัสสลามะมินอิลมินลายันฟะ ถ้าจะได้อิลมุนยันฟะก็ต้องอ่านด้วยบัญชาของอัลลอฮ์อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักวัลลอฮุมุวัฟฟิกวัลฮาดีอิลาสวาอิสซะบีลวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์